วันนี้พามาตลาด antique ที่ Massachusetts ครับ
นี่เจ๋งมากเลย อันนี้เขาเรียกอะไรครับสอน
ที่นี่เอ่อ Brimfield ครับ Massachusetts
คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็น flea market เป็นเป็นที่ที่เข้ามา
เป็น flea market ใหญ่
ผมชอบที่นี่มาก ๆ เลยครับ เพราะว่า Brimfield Antique Flea Market เนี่ยนะครับ เป็นตลาด antique ที่มีความหลากหลายแล้วก็ใหญ่มาก ๆ เลย ตั้งอยู่ที่ Massachusetts ซึ่งต้องเดินทางจากนิวยอร์กประมาณ สาม ชั่วโมงครับ
ได้กลับบ้านอีกแล้ว
และโถน้ำมันมะกอกใบนี้ราคาแค่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์เท่านั้นเองครับ
ฟินมาก เพราะว่ามาที่นี่มันมีความหลากหลายมากสอน แล้วถ้าเกิดว่าคนอยากมาเนี่ย ปีหนึ่งเขาจัดกี่ครั้งนะ
สามครั้งครับ
ช่วงไหนบ้าง
ครั้งละครั้งละห้าวันช่วงอ่า summer เริ่ม summer อันนี้ก็คือนี่ครั้งที่สองแล้ว แล้วก็อีกครั้งหนึ่งน่าจะช่วงกันยา
ต่อแต่ว่ามีข้อแม้นะนี่ติดต่อคนนี้เพราะว่าเขาจะได้ขนกลับไทยให้เราได้
เดี๋ยวจัดการให้ครับ
<laughs>
ต้องบอกว่าของที่เนี่ยมีความหลากหลายสไตล์มากนะครับ แต่ว่าที่โดนใจผมเนี่ยก็คงจะเป็นพวกสไตล์ฟาร์ม สไตล์ rustic อย่างที่เห็นแล้วครับ
นี่เราก็สอยโต๊ะนี้กลับไป เพราะว่าโต๊ะนี้เนี่ยเราต่อรองราคาแล้วถูกมาก แต่ว่าเราอาจจะโดนค่าส่ง หมายถึงว่าจากที่เนี่ยไปที่นิวยอร์ก แต่ถ้าถ้าส่งจากนิวยอร์กถึงเมืองไทยนี่สบาย
โอ้จัดการให้ คิดให้ราคาพิเศษแน่นอนครับ
<laughs> ในที่สุดตอนนี้ก็ได้กลับไปอยู่บ้านที่เขาใหญ่ครับ